สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับผม วันที่ 18 กันยายน 68 ครับพี่น้องเนาะครับ เสาร์นี้มีแนวทางตัวเลขที่พี่น้อง FC หลายท่านรอคอยเด้อครับผมครับ สอบถามมาหลายครับพี่น้องเนาะครับ พ่อจากน้ำโสมหรือว่าพ่อนิดเด้อครับผม เป็นเลขหลักสิบบนครับพี่น้องเนาะ หลักสิบบนตัวเดียวครับผม ครับ หลักสิบบนตัวเดียวครับ แนวทางตัวเลขแม่นๆ ครับ ผลงานงวดว่างหันครับผม พ่อกลับมาขึ้นเวทีเด้อครับผมครับ เลขจากน้ำโสมครับผม เก้ามาเชียร์ใส่ชื่อนี่ครับ หลักสิบบน ว่างหันเพิ่นให้ 4 ครับผม ตัวเดียว เพิ่นให้ 4 กับ 2 แล้วครับผม พอดีเลข 2 น่ะคือเลขที่เพิ่นติดดับครับผม ดับบนล่าง อ้าว ดับบน 10 หน่วยคือ 2 นี่ครับผม เลขเพิ่นก็เลยจะเหลือ 4 ตัวเดียวเป็นหลักสิบว่างไว้ เสียดายว่าหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นเอาเลขยอดฮิตมา หลักหน่วยยอดฮิตก็คือ 782 ครับผม มาประกบครับ ใส่กับหลักหน่วย หลักสิบของเพิ่นครับ เพิ่นเน้นไปที่ 48 49 แต่ว่าบอกนอกรอบก็พอก็ได้อยู่เด้อครับผม 46 เพิ่นจะมีเลขสูตรหลักหน่วยของเพิ่นต่างหากครับผม เสียดายบ่ได้มานำเสนอครับผม ช่วงโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าพอว่าถ้า 48 มาเนี่ยพอจะได้หนักอยู่ครับผม ครับ เพิ่นจัดหนัก เอา ที่สำคัญครับพี่น้องเนาะ หลักสิบแม่นๆ ที่พี่น้อง FC สอบถามมาหลายครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับผม รับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ครับ สำหรับอีกหนึ่งเซียนครับพี่น้องเนาะ เก้ามาเชียร์จะโทรไปหาพ่ออยู่ครับผม พ่อภูทอกครับผม กลับมาแล้วครับพี่น้อง กลับมาแล้วครับ เป็นที่น่าเสียดายที่เก้ามาเชียร์เขียนเลขตัดบ่หมดได้อครับผมครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นให้ตัดแค่ 61 กับ 41 ครับผม จริงๆ อีกคู่หนึ่งคือ 64 เด้อครับพี่น้อง เลขพ่อเข้าเด้อครับผมนี่ครับ เลขพ่อเข้า จะเหมือนกับงวดที่เคยคือกันเด้อครับผม ที่พ่อให้ตัดแค่สองตัวครับพี่น้องเนาะ ตัวบ่ตัดมันมาครับผม ครับ ถ้าพี่น้อง FC ที่เพิ่นเบิ่งเลขของพ่อเพิ่นจะรู้ดี เพิ่นก็จะตัดเล่นสามตัวครับผม ก็ 61 41 แล้วก็ 64 ครับผม เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อจากน้ำโสมนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม ครับ พ่อนิดน้ำโสมครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้อง หลักสิบบนงวดนี้จะเป็นตัวไหนครับผม พ่อครับ 9มาเชียร์สวัสดี9มาเชียร์สวัสดีพ่อครับผม
โล ครับหวัดดีลูกหวัดดีลูก
<laughs> ครับผม โอ้ สมกับพ่อขั้นเขียวดีครับผม
ฝนสิตกกันเนาะ คันเฉียวคันเฉียว
<laughs> ว้าหลักสิบสูตรนี่ สุดยอด
เข้า มันสิมา ส่วนมากมันสิมาสองตัวสามตัวมันนั่นทีมันสิมาตัวเดียวแบบนี้นะ
จริงๆพ่อเฮ็ดได้ประมาณสองตัวสามตัวป่ะครับ
แม่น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 สูตรว่างันมันก็ได้4กับ2เด้แต่ว่า2มันไปติดดับเด้
โอ้มันก็เลย ได้ตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
มันเลยเหลือแต่4ตัวเดียว
ครับ
เที่ยวนี้ก็ตัดบ่ออีกนี่ล่ะ
ตัดได้ป่ะพ่อ
มีสามเที่ยวนี้หลักสิบ
งวดนี้ได้สามติพ่อ
แต่ว่าฟันสามตัว
โอ้มีสามตัว
แต่ว่าฟันหกให้อยู่
อันมีตัวใดแน่พ่องวดนี้
มี2มี4มี6หลักสิบ หลักสิบบนเด้อ
ครับพ่อ2 4 6แต่ว่ากับ เน้นให้อยู่
อัดแล้วมันบ่ได้อัดแล้วมันบ่
อัดได้ไหมพ่อ
อัดแล้วเนาะ
ครับผม
เอาหลักสิบมี2มี4มี6
ครับผม
ฟันที่6
ครับ เน้นไปที่6ครับผม
ครับ จับคู่ จับคู่2 2
2 2
4 2
4 2
6 2
6 2
เน้นที่6 2
เน้นที่62ครับผม
หลักร้อย7ตัวเดียว
หลักร้อย7ตัวเดียวครับผม
ครับ
หลักร้อย7ตัวเดียว
ครับ เลขดับบน9ตัวเดียว
ว่าหันดับ2ครับผมงวดนี้ดับ10หน่วยนะพ่อเนาะ
ครับ ไปได้ทั้งหน่วยพุ่นละ
ดับ <laughs> ครับผม ครับ
เพราะว่าเขาเอา10หน่วยไว้ก่อน
เอา10หน่วยไว้ก่อน
ครับ
กับ
9ตัวเดียว
9ตัวเดียว
ครับ
9ดับ9ครับผม
ครับ แต้ม3ตัวบน2กับ5
เข่าดีป่ะพ่อ
เขาว่าหันมี6กับ9
แต้ม2ตัวบน
ครับ
3กับ5
3ตัวบน3ตัวบนมัน2แต้มร่วม3ตัวบน
โอ้ต้องร่วมเป็น3ตัวบน
ครับ3ตัวบน2กับ5
2กับ5ครับผม
ครับ
2กับ 5
เดี๋ยว ก็มันได้6กับ9
เสียงผู้ใดบอกกันแล้ววัน เจ้า
แม่ขายของขายของร้านขายของ
โอ้ พ่อขายของนำ
ครับครับขายของ
2กับ5ครับผม
ครับแต้มร่วม3ตัวบนเด้อ
ครับผมแต้มร่วม แต้ม3ตัวบน
เด็กหลักร้อยได้7ตัวเดียวเที่ยวนี้
โอ้7ตัวเดียว
ลองเบิ่งกันมัน บ่มั่นใจก็บ่เอาลงก็ได้
ครับผมเอาลงหมดนี่แหละพ่อมันตัวเดียวนึง ถ้าเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นไปหาหลักร้อยใหม่ครับผม
ครับครับเลขชุดนี้มันเลขหลักสิบเที่ยวนี้มันตัดบ่ออก
ครับ
มันบ่ติดดับกับตัวพร้อมหามันติดดับไก่พี่น้องเพิ่นหาใส่เอาเด้อ
ครับผม
แต่พ่อกับฟันให้62อะล่ะ
พ่อกับฟันให้62นะครับผมครับ
ครับครับเดี๋ยวรอท้ายๆอีกจังน้อยเบิ่งรอเบิ่งพอชลบุรีแล้วก็พอเอกมิ่งยาลองเบิ่งเอกมิ่งยาก็
เมียนอยู่พ่อจังใดขอโค้งสุดท้ายเด้อพ่อเด้อ
แม่นแม่นแม่น
ครับให้พ่อกองอีกจักรอบหนึง
อาศัยเสี้ยน
บ่ได้เสียโอกาสแม่นๆเบิ่งหลายๆอาจารย์มาใส่กันกับเลขพ่อ
ครับเพิ่นก็เก่งพ่อเพิ่นเฮาก็หาตัวประกอบใส่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายพ่อสิย้ำอีกเทื่อนึง
ครับผม งวดนี้ก็คือหลักร้อยหลักสิบสิได้3ตัวเด้อครับผมเพราะว่าบ่ติดดับ แต่ว่าพ่อก็เน้นให้เป็น6ครับผม
ครับ
เอา ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อวันนี้ครับ ขอบพระคุณพ่อน้ำโสมครับผม สวัสดีครับ
ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง เจ็บอย่าได้อย่าไข้อย่ามี
ครับผม
ให้สุขโชคมันหมานเมื่อทุกคนให้เลขปังๆ
ครับ สาธุครับผม เช่นกันพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เพื่อนนั้นขายของนำครับพี่น้องเนาะครับเพื่อนขายของนำ เอามาแล้วครับผม เลขพ่อ นิดหรือว่าพ่อจากน้ำโสมนะครับผมครับ งวดนี้ หลักสิบบน สีหลายตัวเนี่ยนะครับผมเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ติดดับคือยังว่าหันครับพี่น้องเนาะว่าหันเพิ่นได้4กับ2 2มันติดดับบนของเพิ่นครับผม งวดนี้เพิ่นได้2ได้4ได้6ครับผมครับบ่ติดดับเพราะว่าเพิ่นดับเก่าแล้วครับผมงวดนี้ดับบนเก่า ครับ สำหรับ เพิ่นจะดึงมาให้แล้วครับผมตัวเน้นๆก็คือ6ครับผม6หลัก10ครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องเนาะ6มาอีกแล้วครับผมอันนี้ว่ากันตามสูตรเด้อครับ2ตัวบน22 42และ62 62สินำมา เล่นงานเก่ามาเชียร์งวดนี้บ่คือครับผมหันซื้อคักซื้อแนว62ครับพอให้62ตัวเน้นเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเหมือน64 46แหละครับผม งวดก้อนนั้นซื้อคักอีหลีครับพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำเชียร์ก็ได้64เต็มๆพอดีมาออกงวดนี้ครับผม ครับออกมาย้อนงวดนี้ ครับเอา สำหรับเลขหลักร้อยครับผมหลักร้อย7ตัวเดียวครับหลักร้อย7ตัวเดียว นี่แหละครับผม พอแถมเลขแต้ม 3 ตัวบนให้เด้อครับพี่น้อง ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต้ม 3 ตัวบนต้องติดคือ 2 กับ 5 ครับผม ผลรวมแต้ม 3 ตัวบน 2 กับ 5 ครับ ส่วนเลขดับบนก็คือ 9 ครับพี่น้องเนาะครับ 10 หน่วยครับผม ดับ 10 หน่วย เอาท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ครับถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ 1 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ